เห็นที่อยู่ตรงหน้าใช่ไหมนะหมอ
นี่นี่ใช่ไหมล่ะโอเค
เออนะหมอ ลองลองชิมสิลองชิมสิ
โอ้ยเธอก็ดีเลิศอย่างเงี้ย
อ่าลองชิมลองชิม
จ้าขอบคุณค่ะ ออกหวานนิด
น้ำอะไรอ่ะ
ๆน้ำเย็นนะเนาะ
รสชาติรสชาติ
หวาน
รสรสเป็นยังไงหวานยังไง
หวานเย็น
หวานเย็น
เออ
<laughs> แล้ว
ก็นี่ยังนึกถึงเธอเลยเออทำอย่างนี้
ไม่ ไม่มันเป็นอะไรน้ำส้มน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กน้ำอะไร
โอ้น้ำสิ
น้ำเป๊ปซี่อีกแล้วเหรอ
อ๋อนี่แหละที่ได้ดูดอย่างเงี้ยสรุป
ไม่สีนี้เป๊ปซี่เหรอ
ชีวิตจริงอะนะ
ไม่สีนี้น้ำอะไร
นี่แหละน้ำน้ำเย็นหรือเปล่าน้ำเย็นอะ
สี อ่ะแล้วนี่สีอะไร
สีเขียว
แล้วน้ำอะไรสีเขียวน้ำอะไร
น้ำเย็น
<laughs>
ใช่ทำให้พูดน้ำอะไรล่ะ
น้ำเหรอ สีเขียวน้ำอะไร
<laughs>
สีเขียวน้ำอะไร
ขาว ใช่พูดยังไงล่ะ
<laughs> สีเขียวน้ำอะไรอ่ะ
อุ้ยนึกไม่ออกเลย
นึกไม่ออกเหรออ๋อ
โอ้ย เธอสอนมาดีๆเหรอหน้าเธอเจ๊ไว้ใจเธอแม่นยำเลย
อ่ะ นั้นลองดื่มอีกทีดื่มอีกทีนึง
อ้า ว
ลองดูซิรสชาติมันยังไงกันแน่ น้ำอะไร
หวาน
น้ำหวาน
จ้า
อ่าหวานก็หวานนะเอาหวานก็หวาน แล้วน้าเห็น
ชีวิตจริงเราก็จะเกิด
น้าหมอเห็นไหมไอ้ไอ้ที่อยู่ข้างๆน้าหมอเขาเรียกว่าอะไร
นี่ไง
ข้างๆแก้วน้ำอ่ะข้างๆแก้วน้ำ
ในในน้ำเนี่ยเหรอ
ข้างๆแก้วน้ำ
โอ้ยที่เราดูดอย่างนี้เนี่ย
นี่นี่นี่นู่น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 
เนี่ย
น้าลองชี้สิน้าลองชี้สิ
แบบซี่
ไม่ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เป๊ปซี่
ตรงไหนล่ะ
ที่อยู่ข้างๆแก้วน้ำเห็นไหมมีอยู่ถุงนึงอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออเรียกว่าอะไรลองเปิดขยับดู
โอ้ยนี่แหละขนม
ขนมอะไร
ขนมปัง
เออ
<laughs> เอาสิเธอไปทานดิ
นี่น้าลองแกะที่กินไหม
โอ้ยเธอเป็นคนดีเลิศในบ้าน
น้า น้าจะกินขนมปังอันนี้ก่อนหรือว่าจะจัดจัดของในกล่องก่อน
มันเป็นไรอะ
น้าลองเปิดดูดิมันมีอะไรอ่ะ
เธอก็ดีเลิศกับเราหมดเลย
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดู ดูของในกล่องก่อนไหม
เปิดยังไงเนี่ยโอเค
อ่าได้ยังอ้าวไม่ได้มาเดี๋ยวหนูเปิดให้มา
โอเคเธอก็
เปิดได้ไหม
เป็นคนดีเลิศใครมาว่าก็เด็ดขาดเลยนะ
มา อ้าว
โอ้ยเธอแม่นยำจริงๆเลย
อะไรเนี่ย อ่าลองจับก่อนถือถือเองถือเอง
โอเค เธอดีเลิศ
อ่านะนะจะจะกินก่อนหรือว่าจะจัดของก่อน
ทานก่อนนิดหน่อย
อ่าทานก่อนอ่าทานก่อนทานก่อน
โอ้ยของดีของของเธอเหรอ
โอ้ ของของน้าไง
โอ้ยเธอก็ดีเลิศเราใครอย่ามาว่าเด็ดขาดเลย
โอ้ อะไรน่ะที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันคืออะไรอะนะหมอ
พวกเพชรพลอย <laughs> โอ้ยนี่แหละในบ้านเราพระ
เพชรพลอยของใครเนี่ย เหรอ
สิ้นชีวิตอย่างรู้เรื่องเลยเพราะพระสงฆ์ที่วัดรู้เรื่องกันหมดเลยจิตใส่ลุง
โอ้พระสิ้นชีวิตซะแล้ว อ่ะไอเมื่อกี้ที่เปิดต้องใช้อะไรใช้ใช้อะไรเช็ดใช้อะไร
มามา เนี่ยกระดาษ
กระดาษใช่ไหม
จ้าเธอก็ดีเยี่ยม
อ่า อ่ายกไปทั้งทั้งถุงเลยเออ
โอเค
เช็ดเองเช็ดเองโอเค
แล้วเธอทานหรือยังล่ะ
น้าทานเลย
อยากให้เธอทานนะเธอเป็นคนดีอย่างนี้
อืม
เจ๊เห็นแล้วโอ้ยชื่นใจจริงๆเลย
อ่า
ดื่มเลยนะ
ดื่มเลยตามสบาย
อืม ก็พอประมาณ
พอประมาณเหรอน้ำอะไรนะ
โอเค เป๊ปซี่
<laughs> น้ำ
<laughs> นี่นะ
น้ำมีอะไรกับเป๊ปซี่อ่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ
เออเดี๋ยวออกหวานไง
อ่าน้ำส้มออกหวานแล้วมันสี
เพราะชีวิตจริงเราเป็นยังไงพาบอกรู้ดี
ไม่ น้ำหมอมันสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวแล้วทำไมมันถึงเป็นน้ำส้มอ่ะหนูงง
อืม นั่นนะสิก็ถึงแปลกใจเนี่ย
อ้อแปลกใจมากเลยเนี่ย
นี่แหละชีวิตจริงพระบางบางอาจกับเราดีความเป็นจริงก็เกิดขึ้น
เอ้า ตกลงพระบังอาจกับน้าเหรออ๋อ
เออใช่ เพราะเราเป็นคนที่ อยู่ชีวิตจริงในอยู่วัดเนี่ย
อ๋อ พระบังอาจ
คาทอลิก
พระบังอาจต้องโดนทำโทษไหม
ไม่
อ๋อไม่เหรอ
เราไปวัดเป็นประจำอะเขาเห็นแล้วก็ชอบใจกันเลย
อ๋อ เหรอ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 
บ้านเราไม่ใช่มีเราคนเดียวจิ๊ดใส่ลุง
อ่า น้าหมอแล้วตกลงเอ่อไอ้เครื่องกล่องอันนั้นน่ะน้าจะจัดการเองหรือจะให้หนูช่วยจัด
เธอ ของเจ๊เหรอ
ของเจ๊จัดเองไหม
เธอเป็นคนดีอะ
น้าจะจัดเองไหม
ไม่เป็นไรก็ปิดปิดธรรมดาแหละ
จัดให้มันสวยงามเพราะมันดูรกมากเลย หรือจะเอาอันไหนออกมาออกมาใส่เพิ่มหรือจะเก็บอันที่มีอยู่ที่มือ
อืม โอ้เก็บเพิ่มไม่เป็นไรเจ๊ก็ประหยัดไว้ในบ้านไม่ได้ไปไหนกันน่ะ
ประหยัดหรอ
ไม่ค่อยได้ไปบ้านเพราะพระสงฆ์บอกเราเลยพ่อแม่ที่แท้จริงก็พูดกันมาหมดเลย
ไม่นะหมอที่ที่ที่นิ้วนะหมออะมันเยอะเกินไปหรือมันน้อยเกินไปแหวนที่ใส่อยู่อะ
ฮะ
แหวนที่ใส่อยู่มันเยอะเกินไปไหม
พอดีพอดีพอดีไม่เป็นไรหรอกเพราะเธอเป็นคนเป็นคนดีอะแต่งตั้งโดยอัตโนมัติ
พอดีพอดี อ๋อ ไม่ นะนะหมอ เก็บเก็บบ้างไหมหรือว่าเอามาใส่เพิ่มดี
โอเคบ้างก็ได้
อ๋อเก็บบ้างก็ได้เหรอ
เพราะชีวิตจริงอะพระส่งเสริมเราไง
อ่างั้นงั้นงั้นเก็บ
โอเค
เก็บขนมก่อนไหม
เก็บเก็บ
เราเรามาจัดทองก่อนไหม
อาจัดจัด
อ่ะเอาทองเอากล่องทองมา กล่องทองออกมา
เก็บให้หมดเหรอ
ไม่ไม่รู้แล้วแต่น้าเลย
ก็ ทีละชิ้นอยู่ข้างทีละชิ้นพอ
อ่าอ่าเอากล่องเอากล่องทองมาดูเอากล่องทองมาดู
อืม
มันมันจะต้องเก็บไหมหรือยังไง
เก็บให้เรียบร้อย
เอาเก็บนะจะเก็บใช่ไหม
เธอก็เรียบร้อยอ่ะ
เก็บใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
เพราะบ้านเราอ่ะโอ้ย
ขอดูได้ไหมมันมีเยอะจังเลย
ชีวิต เอาเลยมาดูมาดูชีวิตเรายั่งยืนจริงๆในพระจัดสรรโดยอัตโนมัติเลย
เนี่ย อ๋อ
เพราะเราไปวัดเป็นประจำเขารู้เรื่องกันน่ะ
โอ้โห สร้อยคอยังมีอีกเพียบเลย
เออตัวไม่เป็นอย่างนั้น
ที่ที่อยู่ที่คอก็เยอะเอาออกหน่อยไหม
เอาออกเส้นหรือไม่เส้นเดียว
เอาเอาเส้นไหนออกนะหมอ
นี่เส้นใหญ่
เส้นใหญ่หนูว่าใส่มันสวยนะ
โอ้โหเดี๋ยวไปไหนไม่ไม่ละเอียด
มันสง่างามหนูว่าเอาเส้นเล็กออกเส้นหนึ่งไหมหรือยังไง
โอ้แล้วเธอไม่ใส่อะไรเลยล่ะ เห็นเธอเจ๊ก็นั่นใจนะ
<laughs> น้าหมอ
ชีวิตจิตใจบ้านเราใหญ่โตมากเลยเจ๊จุกเจ๊วาสนาดานในมโนดเดี๋ยวก็มาเหมือนเหมือนเดิม
น้าหมออย่าไปบอกดิเดี๋ยว เดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมดว่าหนูไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
เขาไม่ทำท่ากันอย่างนั้นหรอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ชีวิตยั่งยืนเราอะพระจัดสรรเรามากเลย
นี่นะหมอ ดูซิในนั้นมันมีอะไรมั่งอ่ะอุ้ย
สารพัดชนิดเลยอะ
มีแหวนเพชรด้วยเหรอ
ทำไมใครเอามาติดอย่างเงี้ย
ขอสักวงได้ไหม
ใครเอามาติดอย่างงี้
ใครเอามาติดก็ของน้าไงน้าก็ติดของน้าเองอ่ะ
โอ้ย ชีวิตเรา
ไหนดูซิไหนดูที่นิ้วซิ
ชีวิตจริงไม่อย่างเงี้ยชีวิตจริง
เหลืออ่าให้ให้ให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยว่าตอนนี้เหลือกี่วงแล้วจ๊ะ
อย่างละวง
อย่างละวงนะขอดูหน่อยขอดูหน่อยอ่ะตอนนี้เหลืออย่างละวงนะคะเพราะว่า
อ่ะ แล้วเธอใส่ได้ยังน่ะ
อ่านี่คือความสง่างามของเจ๊นะคะอ่านะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
โอ้ย พูดจาไพเราะอย่างนี้นะใครอย่าไปว่าเธอนะ
อ่าเหลืออีกวงหนึ่งนะคะ น้าหมอไม่ใส่เพิ่มหมอหนูว่ามันเยอะ
พอแล้วพอแล้วล่ะ
แต่แต่แหวนเพชรอันนั้นสวยจังเลย
วันธรรมดา
อ๋อวันธรรมดา
โอ้ยชีวิตจริงบ้านเราอ่ะเรารู้เรื่องดีเลยพระสงฆ์มาจัดการหมดเลยเขาบอกใครอย่ามาทำอะไรบ้านเธอนะในมโนดนี่แหละเป็นตำรวจ
อ๋ อ อืม น้าหมอไอไอแหวนเพชรวงนั้นน่ะมันสวยจังเลยหนูอยากได้อ่ะ
ไหนอะ
แหวนเพชรอันนั้นนะจ๊ะเห็นไหมมีแหวนเพชรอยู่วงนึงอ่ะ
นี่เหรอ
แหวนเพชรอยู่ไหนอ่ะ
แถวแถวนี้ไง
ให้หนูวงนึงได้ไหมจ๊ะ
ก็มาสิมาหยิบใส่ไป
ให้หนูได้เหรอ
เออเอาเหอะใส่เหอะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
จะไปรังเกียจอะไรเธอล่ะ
โอ้ไม่รังเกียจเลยเหรอ
หน้าตาก็ดี <laughs> เห็นเธอชื่นใจจริงๆเลย
เหรอ อืม
ใครอย่ามาว่าให้ดีนะ
อุ้ยนั้น ในนั้นหนูเห็นมีนาฬิกานะหมอหยิบนาฬิกาให้หนูหน่อยได้ไหม
นี่เหรอ
อันไหนคือนาฬิกานะหมอลอง
นี่ไง
อันนั้นไม่ใช่นาฬิกานะหมอลองดูดีๆอันนั้นคือต่างหูนะหมอลองดูดีๆมันมีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งหนูเห็นนะ
นี่คืออะไรอ่ะ โอ้นี่ไงแถวนี้ไง
เอ๊ะ อ่าไหนลองดูซินาฬิกา
เธอจะใส่อะไรไหมล่ะ
อัน อันนั้นเรียกว่าอะไรจ๊ะที่น้าหมอถืออยู่
ก็นาฬิกานี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่นาฬิกานาฬิกาเอาไว้ดูเวลา
ก็ใส่เป็นแหวนไง
เอออันนี้มันเป็นแหวนแต่นาฬิกาอยู่ไหนนาฬิกาอยู่ไหนนะหมอหยิบให้หนูดูซินาฬิกาอยู่ไหน
ก็นั่นแหละ เจ๊หยิบไม่ถูกเลยชนิดเนาะ
อันนั้นเรียกว่าอะไรอันนั้นเรียกว่าอะไร
อืม
เรียกว่าอะไร
แล้วเธอเรียกเป็นชนิดอะไรล่ะ
อ่าน้าหมอลองดูซิน้าหมอมีใส่อยู่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไร
นาฬิกา
ไม่ใช่นาฬิกา สร้อยอะไรสร้อยอะไรสร้อยอะไร
สร้อยข้อมือ
เอ อสร้อยข้อมืออ่ะน้าหมอลองดูดินาฬิกาอยู่ตรงไหนหนูเห็นมีสีแดงแดงอ่ะ
<laughs> นี่เหรอ
สีแดงนะหมอลองดูนาฬิกาสีแดง นะหมอดูดีๆนาฬิกาสีแดง
นี่จะพูดชีวิตจริงกับบ้านบ้านเราหมด
อ่า นี่นี่นาฬิกาสีแดงอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนะหมอลองดูดีๆอ่า
นี่นี่เหรอ
อันนั้นแหวนไหมอันนั้นแหวนไหม
แหวนแหวน
อ๋อและดูซินาฬิกาสีแดงคืออันไหนนาฬิกาสีแดง
จะจับไม่ถูกเลย
ลองดูใหม่
<laughs> เธอเป็นคนดีเลิศนะใครอย่ามาว่าเธอ
นะหมอนะหมอลองดูซิว่าสีแดงคืออยู่ตรงไหนมีสีแดงไหม
นี่ไง นี่ที่ใส่อะไรเงี้ยน่ะ
อันนั้นมันคือทองนะหมอลองดูสีแดงสิ
อืม
โอ้สร้อยพันกันยุ่งเลยแกะออกได้ไหมเนี่ย อ่าไหนนะหมอลองหยิบนาฬิกาสีแดงให้หนูดูหน่อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำดี
อ่าเดี๋ยวจัดใหม่เดี๋ยวจัดใหม่ให้สวยงามนาฬิกาสีแดงอยู่ไหนอยู่ในกล่อง
แถวนี้นี่ไงที่เรียงกันเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกแหวนหรือแหวนแหวนทอง และนาฬิกาสีแดงสวยๆอยู่ตรงไหน อยู่ในกล่องนั่นแหละลองดูดีๆนาฬิกาสีแดงอยู่ตรงไหนอือหื
เนี่ยเหรอ นี่ก็แถวนี้แหละนี่หลายเส้นเลย
อ อันนั้นมันสร้อยข้อมืออ่าน้าหมอลองดูนาฬิกาสีแดงให้หนูหน่อย
<laughs> อืมอืม ชีวิตจริงไม่เคยจับอย่างนี้นะ
อ่าน้าหมอลองดูนาฬิกาสีแดงให้หนูหน่อยดูซินาฬิกาสีแดงอยู่ตรงไหน นาฬิกาสีแดง อันนั้นต่างหูอันนั้นต่างหู นาฬิกาสีแดงน้ำหมออยู่ตรงหน้าน้ำหมอเลยนาฬิกาสีแดงอ่ะเออดูสิหยิบสิ
เหรอ โอ้ยแต่งชนิดมากมาย
ดูสิดูสิ
นี่ไง
ไม่ใช่อันนั้นแหวน
โอเคนี่
อ่าอันนั้นแหวนเหมือนกัน เอ๊นาฬิกาสีแดงอยู่ตรงไหนนะหยิบไม่เจอสักทีเนาะ
ไม่เคยหยิบนะ
ลองดูดิน้ำหมอใส่แล้วสวยมากเลยนาฬิกาสีแดงอ่ะโอ้
เธอเธอก็ใส่อย่างดีงามสิ
หนูไม่มีใส่น้ำหมอนั่นแหละหยิบมาหยิบมา ไหนดูสินาฬิกาสีแดงอยู่ตรงไหน
จะเอาเป็นแบบไหนอะมันมีสารพัดสารพัดชนิดเลย
<laughs> อ่าน้ำหมอลองดูดีๆดูดีๆ อันนั้นมันต่างหู
อืม
อืม อันนี้ไหมอันนี้ไหม นั่นน่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอ
นี่นี่อันไม่ใช่อันนั้นต่างหูเออ
นี่ โอ้ยเป็น
อันนั้นน่ะเขาเรียก
เป็นนาฬิกาแบบประเภท
ใช่
ใส่แล้วผ่านเงี้ย
ใส่แล้วผ่านเออแล้วตกลงมันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้เลยเราเป็น
เรียกนาอะไรนาอะไร
นาอะไร
นาอะไรเขาเรียกนาอะไร
นาฬิกา
เอ อแล้วเมื่อกี้ทำไมน้าหมอหาไม่เจออะ
อืมมองไม่ออกเลยมีหลายเย็ดมีหลายเส้นนะ
มองไม่ หรอมีหลายเส้นและอันนี้นาฬิกานี้สีอะไร
เธอดัดแปลงดี
สีอะไรนะหมอนาฬิกาสีอะไร
สีเขียว
ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีสีอะไรนะ
สีขาว
ขอดูอีก
ให้ดูให้ดูสีอะไรอะ
สีอะไรนะหมอนะหมอมานี่
เราดูชนิดคนเป็นนะชีวิตจริงพระพูดกับเราเลย
นี่อ่ะมานี่ อ่ะอันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไร
อืม
สีอะไร
แว่นแว่นสีที่แปลกประหลาดนี่ไง
มันไม่ใช่แว่นมันเป็นนาอะไรนะนาอะไร
<laughs> นาฬิกา
สีอะไรนะ
สีแดง
เออ
<laughs> อุ้ยเธอก็
เอาไว้ใส่
เทียบเทียบช่วยเหลือเจ๊หมดเลย
นาฬิกาเอาไว้ใส่ทำอะไรใส่ทำอะไร
ท่องเที่ยว
ใส่ท่องเที่ยวแล้วมันเอาไว้ใช้ดูอะไรดูอะไร
โอ้ โอ้ย
ดูอะไรนะ
ปกติอยู่บ้านก็ไม่เคยดูก็ใส่แบบใส่อย่างนี้แล้วก็ดูเวลา <laughs>
ไม่ เอ อถูกต้องอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเรายังไม่ไปไหนวันธรรมดายังไม่ใส่เหรอใส่เก็บที่เดิมที่เดิมที่เดิม
โอเคนี่เหรอ
อ่า โอ้โห
ปิดเลยนะ
เอารีบปิดทำไมมีอีกนะน่ะดูซิมันมีชั้นสองอีกนะน่ะโหสง่างามเยอะ
ทำไมแต่ ทำไมแต่งไว้เยอะเลยอะเธออะ
อ๋อก็น้ำหมอเก็บไว้เยอะเลยมีคนที่เขารักน้ำหมอส่งมาให้เยอะเลยโอ้จริง
เหรอ เหรอ โอ้ยเธอก็ดีนะเธอ
อ่ะน้ำหมอลองเปิดดูมีอีก
เปิดอย่างนี้เหรอ
อ่าดึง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 ลองดึงซิดึงขึ้นไหม เออดึงเป็นเก่งจังเลยดึงเป็นด้วย โอ้โห
ทำไมก้มไปหลายชนิดเลย
เยอะไหมล่ะ
เยอะเธอเป็นคนดีเลิศใครอย่ามาว่าเธอฉันได้ยินนะ
โห ไหนไหนดูซิมีมีตัง
เวลาฉันไปวัดเนี่ยพระโอ้ยกวักมือเรียกหมดเลย
อ๋อแล้วเดี๋ยวก่อนเห็นมีตังหูอยู่นะน้ำน้ำหมอลองหยิบตังหูมาสิอันไหนคือตังหูรู้จักไหมอ๋อนั่นก็ตังหูโอเค
เนี่ย อืม นี่ด้วยหรือเปล่า
อันไหนอันไหน
เนี่ย
โอ
นี่อะไรอ่ะ
้ ตังหูมุก
โอเค ทำไมเธอดัดแปลงอะไรเยอะอย่างเงี้ย
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะอ๋อ
เออก็สวยเลยเนี่ย ชีวิตเธอเจ๊ก็ไม่ลืมเลยนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นหนูขอถ้าน้าไม่ลืมหนูหนูขอกล่องบนได้ไหมจ๊ะขออันเนี้ย
จะจะขอไปไหนอะ
ขอเอาไปใส่บ้างเห็นเจ๊ใส่แล้วสวยอยากสวยมั่ง
โอ้โหยบ้านเราไม่ใช่วิธีนี้เลย
ไม่ใช่แบ่งบ้างได้ไหม
ก็แบ่งปันไปสิ
แล้วถ้าหนูขอยกถาดได้ไหม
ไม่ได้ เพราะพระความจริงพระก็รู้เรื่องเราหมดเลยเป็นน้องในมโนด
น้าหมอ น้าหมอบอกหนูก่อนน้าหมอห่วงไหม
อืมไม่ได้ห่วงหรอกโหยเธออย่างนี้จะยินดีนะ
แล้วถ้าสมมติคนอื่นที่ไม่ใช่หนูมาขอห่วงไหม
ไม่ได้เลย
อ๋อไม่ได้เลยเหรอ
ใช่พระสงฆ์คุยกับเราเยอะเลย
แล้วถ้ามีผู้หญิงคนนึงมาขอว่าน้าหมอเจ๊ต้อยเจ๊ต้อยขอสองวงได้ไหมให้ไหม
จะมาจะมาแปลกปานทำไมล่ะ
อ๋อไม่ให้เหรอ
โอ้ยบ้านเรานะก็พูดกันใหญ่โตหมดเลย
อ๋อ แล้วถ้าหนูถ้าหนูขอยืมสักวงหนึ่งได้ไหม
ได้ได้เธอได้
อ๋อ อ๋อขอบคุณจ้ะ
เอาที่เลือกไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณจ้ะนะเก็บไว้เก็บไว้
โอ้ย อยากให้เธอโล่งกว่านี้นะ
<laughs> มันโล่งอยู่แล้ว
เพราะว่าบ้านเราอะโอ้ยเราไม่ใช่มีเราคนเดียวเอาปิดเลยนะ
โอเค เอาละ ปิดเลยปิดเลย
เธอก็สง่างามดีอย่างเงี้ยจ๋า
น้าหมอ น้าหมอลองลองลอง ลองดื่มน้ำอีกทีมันเป็นน้ำอะไรนะ
น้ำส้ม
ลองดื่มใหม่ลองดื่มใหม่ น้ำอะไร น้ำอะไร
ก็เนี่ยน้ำเย็นธรรมดา
รสชาติรสชาติ
หวาน
หวาน
อืม
สีอะไรสีอะไร
สีเขียว
เก่งมาก
แล้วเธอทานหรือยังล่ะ
นะทานเลยทานเลย
ชีวิตเรานะเรามีอะไรที่นั่นพาบอกไม่ใช่แบบนี้
งั้นเดี๋ยวหนู นี่ ตอนเนี้ย มีบัวลอยไข่หวานกับกล้วยบดชีเอาอะไร
โอ้ทำไมเธอซื้อมาเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อมีมีบัวลอยไข่หวานกับกล้วยบดชีเอาอะไร
อะไรก็ได้แล้วแต่เธอจะ
เลือกให้น้าหมอเลือก
ดูแปลกประหลาดมาให้ฉันทำ
ไม่มีแปลกประหลาดมีแต่ของของเดิมๆคุ้นเคยเราไม่กินของแปลกประหลาด
ดื่มอ่ะ โอ้อะไรก็ได้นะ
เลือกมา กล้วยบดชีหรือ
เอากล้วยบวชชีอ่ะ
กล้วยบดชีหรือบัวลอยไข่หวาน
โอ้เอากล้วยบวชชีก็ได้
เอากล้วยบดชีนะ
โอ้ยเธอก็เสียงอะไรไพเราะหมดเลย
โอเค ก็คือถ้าให้เลือกบัวลอยไข่หวานกับกล้วยบดชีจะเลือกกล้วยบดชีตลอดเลยสงสัยจะชอบกล้วยบดชีใช่ไหม
<laughs> โอ้ยหน้าเธอก็สวยสง่างามใครอย่าว่าเขานะ
ใช่ไหม อ๋อ โอเคนะคะเดี๋ยวกินตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว
ฉันน่ะเป็นคนที่พระรู้เรื่องหมดเลย
ต้อง กินกล้วยกันจนเป็นลิงแล้วพวกเราเนี่ย <laughs> จริงเหรอ
โอ้ยไม่ถึงก็เป็นลิงแล้วเธอดีนะ หน้าสวยงาม
โอเคนะคะเดี๋ยว
ฉันน่ะมีเจ๊จุกเป็นพี่สาวใหญ่โตคุยกับตำรวจเยอะเลย
น้าหมอจ๋าอวยพรให้เพื่อนๆหนูที่ดูน้าหมอหน่อยได้ไหม
เขาดูกันเยอะเหรอ
ดูเยอะเลยอวยพรหน่อย
โอ้ ยทำไมอย่างนั้นล่ะอ้าวขออวยขอพระอวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลทุกๆคนนะคะให้เป็นอย่างเลอเลิศที่พระ
อวยพร
สวดอวยพระพรมีอยู่ในชีวิตจิตใจนะให้เป็นไปตามที่พระสงฆ์คิดตลอดชีวิต
อืม อืม โอเคขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้เจอกับเพื่อน
โอ้ยเราพระรู้เรื่องหมด
น้าหมอ เดี๋ยวคืนนี้หนูพาเพื่อนๆมาเจอน้าหมออีกเดี๋ยวเจอเขากันอีกเนาะ
อ่ะ ทำไมพามาเจอล่ะ
เขาเอ็นดูน้าหมอกันทุกคนเลยเขาบอกน้าหมอน่ารักเออจริงๆ
เหรอ โอ้ยทำไมคิดกันอย่างนี้เออดีแล้วละ
อ๋อ
เจ๊ก็จะสวดอวยพรทุกคนนะคิดดีทำดีกับเราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คืนนี้นะคะสองทุ่มครึ่งนะคะเจอกับเจ๊ต้อยอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนจ้ะเจอกันใหม่สองทุ่มครึ่งนะคะกับเจ๊ต้อยนะคะช่องป้ารัตนาชาแนลนะจ๊ะ
เรายิ่ง แล้วแล้วเธอจะไปไหนอะ โอเค จ้า เพราะชีวิตเราพระสงฆ์ก็ถูกใจ
น้าหมอบ๊ายบายเพื่อนหนูหน่อยเจอกันใหม่นะคะ
โอเค บายบายเธอเปล่า
<laughs> เพื่อนหนูเพื่อนหนู
โอ้ยเขาไม่บายบาย